กาบกาบกาบลูกเป็ดต่างมาโรงเรียน พวกเรานั้นชอบอ่านเขียนขยันหมั่นเพียรเรียนรู้ตำรา
ก็เราเป็นหัวหน้าแก๊ง เราจะทำอะไรก็ได้
ช่างเขาเถอะ พวกนั้นเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
โหย เธอก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ ยอมเขาอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ยแย่แล้วอ่ะเราทำไงดีอ่ะเราทำยังไงดี